สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับคลื่นกลกันต่อนะครับ โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ข้อที่ 21 ของข้อสอบปี 65 นะครับ เขาบอกว่า ปลายเชือกทางด้านซ้ายถูกตรึงอยู่กับที่ เมื่อสะบัดปลายเชือกทางด้านขวาทำให้เกิดคลื่น2คลื่นรูปร่างแตกต่างกัน โดยคลื่นทั้งสองเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเท่ากันเท่ากับ 1 เมตรต่อวินาที รูปร่างของคลื่นณเวลาหนึ่งเป็นตามรูป ข้อใด แสดงรูปร่างของคลื่นเมื่อเวลาผ่านไป 2 วินาทีได้อย่างถูกต้องโอเคนะครับ ทีนี้เขาอยากให้โจทย์ข้อนี้นะครับเขาอยากให้เราทำนายว่าจากเดิมทีเนี่ยเขา เอารูปมาให้นะครับผมเอารูปของคลื่นณเวลาใด ๆ มาให้นะอาจารย์ขอเรียกเป็นรูปของคลื่นณเวลา t0 แล้วกันนะครับผมทีนี้ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ เวลาผ่านไปแล้วนะครับ2วินาทีเนี่ยลักษณะหน้าตาของคลื่นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับผม สิ่งที่เราต้องทำก็คือ 1 ระบุก่อนนะว่ารูปที่โจทย์เขากำหนดมาให้เนี่ยนะครับเท่ากับ เป็นเวลาณ t0 นะเป็นเวลาเริ่มต้นนะครับผมโดย สิ่งที่โจทย์เขาบอกมาให้คือ อัตราเร็วคลื่นนะครับผมทั้งสองเนี่ยนะครับ เร็วเท่ากันแล้วก็ ปลายทางด้าน ซ้ายมือนะผม จะเป็นปลายตรึง นะครับ ทีนี้ในเรื่องของ คลื่นนะครับผมในเรื่องของคลื่นในเส้นเชือกนะครับผมสิ่งที่เราควรทราบอย่างหนึ่งก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เป็นปลายตรึง นะครับผมปลายตรึงก็คือปลายข้างหนึ่งเนี่ยถูกตรึงไว้อยู่กับที่ก็คือไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ แล้วนะครับผม คลื่นนะครับผมที่ตกกระทบนะครับเฟสของคลื่นเนี่ยจะกลับนะครับ เฟสของคลื่นนะครับผมจะกลับ นะครับ180 องศา นะครับผม อันนั้นคืออันแรกที่เราควรทราบนั่นก็คือแปลว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะที่คลื่นนะเคลื่อนที่ตกกระทบกับเจ้าตัวปลายตรึงนะผมที่เกิดขึ้นคือคลื่นที่สะท้อนมาเนี่ยจะกลับเฟส180 องศานะครับผมทีนี้ เนื่องจากว่า ความเร็วของ คลื่นเนี่ยเท่ากับ1 เมตรต่อวินาทีนะครับดังนั้นแปลว่าในเวลา นะครับ2วินาทีนะผม ทีนี้มาดูว่าคลื่นเคลื่อนที่ได้เป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับผมดูว่าจะเรียกระยะทางเป็น x แล้วกันนะ x เท่ากับ อัตราเร็วคลื่นคูณกับเวลานะผม ความเร็วคลื่นคือ1 เมตรต่อวินาทีนะเวลาคือ2วินาทีก็จะได้ออกมาเท่ากับ2เมตร นะครับนั่นคือ x นั่นคือ คลื่นเคลื่อนที่ไปคลื่นแต่ละชุดเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปได้ระยะทางเท่ากับ2เมตรนะครับผมโอเคทีนี้นะครับในการที่เราจะพิจารณา โจทย์ข้อนี้นะผมนอกจากว่าเราต้องมีความรู้ว่าถ้าเป็นปลายตรึงแล้วเนี่ยเฟสของคลื่นเนี่ยจะกลับ180องศานะผมอีกความรู้หนึ่งที่เราควรทราบก็คือเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะที่คลื่นนะครับผม2คลื่นนะครับผม เฟสนะครับ ตรงกัน เฟสตรงกันปุ๊บเวลา รวมกันสิ่งที่เราจะได้ก็คือจะเป็นการแทรกเราจะได้การแทรกสอดแบบเสริมนะครับ แทรกสอดแบบเสริมนะครับผมแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับผมถ้าคลื่นเฟสตรงข้ามกันนะครับ ถ้ากรณีที่ คลื่นนะครับ เฟสตรงข้ามกัน มารวมกัน นะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นการแทรกสอดแบบ หักล้างนะครับผม จะมีการแทรกสอดแบบหักล้างแอมพลิจูดก็จะลดลง นะครับ โอเคนะครับนี่คือความรู้ในเรื่องของคลื่นที่เราควรทราบนะครับโอเคทีนี้นะครับบังเอิญว่ามันมีคลื่นอยู่ สองชุดนะครับผมคลื่นชุดแรกเนี่ยจะมีทั้งสันคลื่นกับท้องคลื่นคลื่นชุดที่2นะครับผมก็จะมีเฉพาะแค่สันคลื่น อย่างเดียวนะครับผมอาจารย์ขอเรียก คลื่น ตั้งอาจารย์ขอตั้งชื่อทั้ง3คลื่นทั้ง3อันนะครับผมว่า คลื่นว่า นะครับเป็นส่วนเบอร์1นะครับผมเป็นส่วนเบอร์2แล้วก็เป็นส่วนเบอร์3นะครับผม โอเคครับทีนี้นะครับณเวลา t0 นะครับผมอาจารย์ขออนุญาตวาดรูปใหม่นะครับ คลื่นณเวลา t0 นะอาจารย์ขอแบ่งออกมาเป็นระยะเท่าๆกันนะก็คือเขามีช่องนะครับ1เมตร2เมตร3เมตรนะครับก็4เมตรนะครับ1เมตร2 3เมตร4เมตรนะครับอันนี้คือ ตำแหน่งของคลื่นนะครับผม แล้วก็ส่วนแกน y ก็คือเป็นแอมพลิจูดของคลื่นนั่นเองนะครับผมนะนี่คือคลื่น นะครับผม อาจารย์ขอเปลี่ยนสีแล้วกันนะครับผมคลื่น อันที่1อาจารย์ใช้สีน้ำเงินนะครับแล้วก็ คลื่นอันที่2นะครับอาจารย์ขอใช้เป็น สีแดงนะครับผมแล้วก็คลื่นอันที่3นะครับอาจารย์ขอใช้เป็น สีอะไรดีนะครับ สีม่วงแล้วกันนะครับ คลื่นอันที่3เนี่ยอยู่ระหว่าง3กับ4ระหว่าง3กับ4เมตรนะครับผมโอเคคลื่นทั้ง3นะครับเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือเหมือนกันนะครับผมโอเคนี่คือ ภาพ นะครับผมณเวลาเริ่มต้นนะครับผม ทีนี้พอเวลาผ่านไป 1 วินาทีนะผมต่างคนก็ต่างขยับไป ได้เป็นระยะเท่ากับ ต่างคนต่างเคลื่อนที่ไปได้เป็นระยะเท่ากับ 1 เมตรนะครับผมโอเคครับทีนี้เวลาผ่านไป นะครับ 1 วินาที นะผม อาจารย์ขอเขียนช่องก่อน นะครับเขียนช่องก่อนครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคลื่นเบอร์1นะคลื่นเบอร์1นะครับผมคลื่นเบอร์1เนี่ยเนื่องจากว่ามันเคลื่อนที่ไปโดนปลายตรึง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคลื่นเบอร์1เนี่ยก็จะมีเฟสนะครับผมกลับ 180 องศา นะครับผมเฟสกลับ 180 องศา นะผมส่วนคลื่นเบอร์2นะครับผมก็จะมาขยับแทนที่คลื่นเบอร์1นะแต่ว่าคลื่นเบอร์2เนี่ยนะครับ ยังเฟสเหมือนเดิมอยู่นะครับงั้นคลื่นเบอร์2นะครับ อาจารย์ขอวาดคลื่นเบอร์2ให้ แตกต่างจากคลื่นเบอร์1เล็กน้อยนะครับดังนั้นก็คือ คลื่นเบอร์1กับคลื่นเบอร์2นะตอนนี้ก็คือ เป็นการรวมกันแบบเสริมกัน นะครับผมทีนี้เจ้าตัวคลื่นเบอร์3นะก็จะขยับ มา 1ตำแหน่งนะครับผม คลื่นเบอร์3จะขยับมา1ตำแหน่งนะก็คือ จากตำแหน่งนะครับ3เมตรนะครับผมก็ขยับมาที่2เมตรนะครับ นี่คือคลื่นเบอร์3เห็นนะนี่คือณวินาทีที่1นะครับ ทีนี้พอณวินาทีที่2นะครับณวินาทีที่2นะอาจารย์ขอแบ่งช่องก่อนนะครับ1 2 3 4นะครับผมณวินาทีที่2นะครับคลื่นเบอร์1นะครับผมก็จะเคลื่อนที่สะท้อนกลับไปนะครับก็ไปอยู่ระหว่าง ตัวเลขนะครับ1กับ2นะครับ นี่คือคลื่นเบอร์1นะครับก็จะขยับไป1เมตรนะครับ ส่วนคลื่นเบอร์2นะครับผมคลื่นเบอร์2เนี่ย จะตกกระทบกับปลายตรึงนะครับคลื่นเบอร์2นี่ก็จะมีเฟสที่กลับ นะครับ180 องศานะครับผมส่วนคลื่นเบอร์3นะครับคลื่นเบอร์3เนี่ยก็จะมาซ้อน ก็จะมาที่ตำแหน่งเดียวกันกับคลื่นเบอร์1นะครับคลื่นเบอร์3ก็จะขยับมานะครับ ตรงที่คลื่นเบอร์1ครับผม โอเคครับขออภัยนะอาจารย์ขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับคลื่นเบอร์3อาจารย์ใช้ สีม่วงนะครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคลื่นเบอร์1กับคลื่นเบอร์3นะครับผมจริงๆแล้วคลื่นทั้ง3เนี่ยแอมพลิจูดเท่ากันนะแต่เนื่องจากว่าอาจารย์วาดรูปไม่ตามสเกลเป๊ะนะครับผมทำให้เลยดู แตกต่างกัน นะครับ โอเคนะครับผม ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าตัวคลื่นนะครับผม คลื่นเบอร์1นะครับผมจะ รวมกับคลื่นเบอร์3นะครับผม แบบ เนื่องจากว่าเฟสของคลื่นเบอร์1กับคลื่นเบอร์3เนี่ยนะครับผม เฟสจะ ตรงข้ามกันนะครับผมแบบจะเป็นการรวมกันแบบ หักล้าง กันนะครับผมแล้วก็แอมพลิจูดของคลื่นเบอร์1กับคลื่นเบอร์3เท่ากันดังนั้นก็คือคลื่นเบอร์1กับคลื่นเบอร์3นะครับผมหลังจากที่รวมกันแล้วนะครับผมก็จะได้คลื่นที่มีแอมพลิจูดลัพธ์เท่ากับ0นะครับ แอมพลิจูดลัพธ์เท่ากับ0นะครับผมในเส้นสี ส้มตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น คลื่นลัพธ์ หรือว่าการรวมกันของคลื่นนะครับคลื่นลัพธ์ ของคลื่นเบอร์1บวกกับคลื่นเบอร์3นะครับผมดังนั้นนะครับณวินาทีที่2ณวินาทีที่2นะครับก็จะเหลือเฉพาะแค่คลื่นสีแดงนะครับ คลื่นเบอร์2นะครับ แป๊บหนึ่งนะอาจารย์เดี๋ยวเลือกสีผิดนะครับคลื่นสีแดง นะครับ คลื่นเบอร์2แล้วก็ส่วนคลื่นลับนะครับผม ระหว่าง3กับ1เนี่ยจะรวม กันนะครับผม แบบหักล้างนะครับผม อันนี้คือการรวมกันนะระหว่าง1บวกกับ3นะครับ ดังนั้นก็คือตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดนะครับผมก็จะเป็นตัวเลือกที่1นั่นเองนะครับผมเพราะตัวเลือกที่1ก็คือมีคลื่นมีเฉพาะแค่คลื่นเบอร์2ครับผมส่วนคลื่น เบอร์1กับเบอร์3เนี่ยจะหักล้างกันหมดพอดีนะครับ ครับตามทันไหมครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในข้อถัดไปนะครับครับสวัสดีครับ